สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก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 นะครับมาคุยกันยามเย็นตามประสาคนรักพระ ตามที่สัญญาเอาไว้เมื่อวานนะครับเรื่องของพระขุนแผน15พายกุมารนะเราจะมาดูกันว่ายันติ่ง เป็นยังไงนะอ่ะ โอเค มาดู นี่คือ ขุนแผนพรายกุมาร15ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม เห็นไหม เนี่ยปั๊มซ้ำอันนี้เป็นนิยมเลย เพราะว่าเขาบอกนะพวกที่เขาเล่นเขาบอกว่าอย่างเนี้ยนิยม นี่ เขาบอกว่า ตัวอินี่ต้องดูตัวอินี่ต้องดู คือ ผมรู้ว่าของผมแท้ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยนี่อะไรเนี่ย เนี่ย10 ปีก่อนที่เริ่มได้ครั้งแรกเนี่ย เช่ามา30 กว่าองค์เกือบ40 องค์ ขอเช่าเขา 8,000 ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าของพระเนี่ย เดินคอตกออกมาจาก เซียนเขาบอกว่าเก๋ นะครับ ก็ ทาทอง ใช่ใช่ทาทองครับ เนี่ย คือธรรมชาติของ พระแท้มันดูไม่ยากนะเนี่ยองค์นี้เนี่ย เคย เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย เคยมีคนมาขอเช่าไป นะครับ 10,000 กว่าบาท องค์นี้นะแล้วเสร็จเอาไปถามที่ กลุ่ม15อีกกลุ่มหนึ่งแถวชลบุรี แล้วเขาบอกว่า ไม่แท้ ของเขาอ่ะแท้ เพราะฉะนั้นให้ลูกค้าที่เช่าไปเนี่ยเอาไปคืน นะ อันนี้เป็นยันติ่งเพื่อนเห็นไหม เนี่ยลักษณะของยันติ่งเนี่ยนี่คือพระแท้ดูง่ายธรรมชาติของยันติ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับว่า มีเศษเนื้อผงพระอะไรติดอยู่ในแม่พิมพ์นะครับเลยทำให้เกิดเป็นคล้ายๆเม็ดข้าวอย่างนี้ขึ้นมา เรียกว่าเป็นแท้ดูง่าย นะครับ แล้วบอลเก่าเห็นไหม บอลเก่าลักเก่าลักที่เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงเนี่ยมันมีอายุ ใช่ไหมอย่างน้อยตั้ง40ปี50ปีอ่ะ แล้วเขาจะใช้ตัวอิเนี่ยออ่างสระอิอิสลิโกเนี่ย เขาจะใช้ตัวสระอิตัวนี้ดูบอกว่านี่นะเป็นของแท้ แต่ยันติ่งเนี่ยไม่นิยมนะ แบบนี้นะ แบบนี้ นิยม และนี่หลังปั๊มซ้ำหายาก นิยมแต่ที่เป็นยันติ่ง อันนี้โคตรหายากเลย นะ ทั้งปั๊มซ้ำด้วยยันติ่งด้วยแล้วบรอนอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม เมื่อ5 ปีก่อนเนี่ย แบ่งไป 15,000 แล้วก็เอามาคืน โอเคไม่สบายใจผมก็คืนเงินให้เขาไป แล้วเป็นไงอ่ะ นะ คนดูไม่เป็นเราไม่ขายดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยพอ เข้าอะไรนะเข้าไปกลุ่มไหนไปเฮที่นั่นนะ แล้ว มันมีปัญหาไง พอนั่นเสร็จไม่ได้ใช้เงิน เนี่ย สวยฝุดๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ต้องมี 3-4 หมื่น นะครับ ทั้งเป็นยันติ่งแล้วก็ปั๊มซ้ำอย่างเงี้ยนะเรียกว่า ทุกวันนี้ ไม่ได้เห็นแล้วแหละ นะครับ แล้วองค์นี้ บอล ทาบอลแปลกๆนะครับเป็นบอลทองแล้วก็มีทองแดงด้วย คล้ายๆกับเนื้อก้นคกนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทองเหลืองแต่ง นะครับทองเหลืองแต่ง เขาจะดูตรงเนี้ยโมลีมันจะเริ่มขึ้นคล้ายขึ้น อะไรชำรุดบล็อกมันชำรุด นะครับ บล็อกชำรุดแล้วเส้นซุ้มนี่ก็แตก แต่เห็นไหมว่า บลอนที่ทาเนี่ยมันจะออก ทูโทนเลย เนี่ย จากที่เขาบอกว่าเก๊เก๊เก๊ ตอนนี้เนี่ยเป็นไงล่ะ แล้วผมเนี่ยแจกเพื่อนไปเยอะเลย นะ เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นยันติ่งตรงนี้ไหม มันลักษณะเหมือนเม็ดข้าวอ่ะ แล้วเรียกว่าแท้ดูง่ายแล้วเนี่ย ดูตะกรุด เห็นไหมตะกรุดอายุเขา 40-50 ปีเนี่ย คือถ้าจะมาดูตำหนิอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะ ใช่ไหม แต่ที่สำคัญก็คืออะไรที่สำคัญก็คือ ตรงยันติ่งเนี่ยเพื่อน นะเพื่อนจะเห็นแล้วว่าอันนี้มันเป็นยันติ่งธรรมชาติไม่ใช่ยันติ่งแบบ จงใจทำ นะครับ เห็นไหม เนี่ยลักษณะทูโทน ออกทองแดงแล้วก็ทอง สวยไหม อันนี้ยังไม่ได้เอาออกจากกรอบเลย เนี่ยนี่บอลเขาบอลเก่าจริงๆเลย นี่เป็นพายกุมารพิมพ์เล็กที่เรียกว่า ติดอันดับ ใน กลุ่ม เอาองค์นี้เข้าที่ไหนเนี่ย <laughs> ซีด ซีดซีด เรียกว่าเป็นพระแท้ดูง่ายแล้วก็สวยสมบูรณ์มาก นะครับที่สำคัญก็คือว่าเห็นไหม อุเขาเป็นอุนอน และสภาพพื้นผิวเขาเนี่ยโอ้โหมัน อย่าให้พูด เลยน้ำลายไหล นะ เนี่ยเดิมทีเนี่ยองค์ใหญ่จะเป็นวัดละหารไร่แต่องค์เล็กเนี่ยจะเป็นวัดไร่วาลีอยู่เนี่ย เห็นไหมว่าธรรมชาติของพระอายุ50 ปีอย่างเงี้ย เนี่ย ตีว่า15 แล้วอะไรอีก มาดูนี่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ ฝนลงนะเห็นไหมเห็นเม็ดฝนหรือเปล่า เนี่ย กระไหลทองอย่างเงี้ย ผิวเดิมๆอย่างเงี้ย เห็นไหมเราดูหูเจาะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมีเส้นก๋วยเตี๋ยวรอยเจาะ นะไม่ใช่ถอดเห็นไหม เนี่ยมันเป็นลักษณะของ การบล็อกแกะสด นะตัวหนังสือ ช่างแกะก็เป็นช่างแกะคนเดียวกันกับที่แกะเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบนของหลวงปู่ทิมเลยล่ะ เห็นไหม คือผมจำตัวหนังสือได้ นะ อันนี้เหรียญเยือนอินเดีย เนี่ย กระไหลทองแบบเนี้ย เราก็ไปหาเหรียญกระไหลทองในยุคนั้นน่ะ ไปหาเหรียญที่ ทำในยุคนั้นน่ะอย่างของสังฆราชวาดอะไรเนี่ยมาเทียบดูเพื่อนๆก็จะเข้าใจใช่ไหม คือ ไอ้เหรียญที่เป็นกระไหลทองพวกนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญที่สัมมนาคุณพวก กรรมการที่ อะไรนะบริจาคเงิน ช่วยเหลืองานวัดใช่ไหม นะ เนี่ยผมว่าจะเอามาให้ดูชัดๆไม่ได้แกะออกจาก นี่เลย เพราะว่าผิวเดิมของเขาเนี่ยพระไม่ได้ใช้เลยอ่ะเพื่อนดูเด้ ผิวเดิมของเขาเนี่ยโคตรสวยเลยอ่ะ อันนี้ผงสุพรรณเนื้อดำ เดี๋ยวติดไว้ก่อนพรุ่งนี้เรามาดูผงสุพรรณเนื้อดำองค์นี้กัน เนาะ พระเนื้อดินใครบอกว่าดูยาก ไม่ยากเลย ใช่ไหมคือ ถ้าเราเรียนรู้จากคนที่เขา เจตนาดีที่จะสอนให้ความรู้เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ยกเว้น เราจะไม่สนใจเองใช่ไหมครับ ดังนั้น วันนี้ก็ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆฝนมาแล้ว เดี๋ยวถ้าอยากจะอะไรยังไงค่อยว่ากันใหม่นะวันนี้ก็ขอลาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ สวัสดีครับ